ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล อุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างล่างปู่นะครับเห็นไหมครับ นี่นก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  นกอะไรเอ่ย บินไปไหนละนี่ไงนี่ไง อยู่ตรงปลายจมูกปู่นะครับ นกขุนทองนั่นน่ะนี่นกอะไรอ่ะ นกอะไรเอ่ยเห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหม จะให้โชคอะไรเนาะวันนี้ เมื่อสักครู่ตอนแรกเกาะอยู่ตรงปลายจมูกปู่เลยนะ นกอะไรเอ่ย ตัวดำๆนั่นไงขึ้นไปเกาะแล้ว ขึ้นไปเกาะที่ปู่แล้วครับ เกาะเลขอะไรเนาะอยู่นี่ครับนี่ ใครเห็นไหมใครเห็นไหมในไลฟ์สด นกกาเหว่าไม่ใช่ นกขุนทองนั่นน่ะ อุ้ยนกขุนทองครับ นกขุนทองจริงๆเลย เกาะอยู่ที่ ปลายจมูกปู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตรงที่ นกเกาะว่าจะเป็นตัวเลขอะไร อ่ะนะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านมาส่อง ดูเลขเด็ดที่พญาเขกหิรัญนาคราชนะครับช่วงก่อนเที่ยงนิดหน่อยครับ แสงมันอาจจะสะท้อนนิดนึง อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในแสงสะท้อนนะ แสงแดดแรงไปหน่อย ให้ดีต้องช่วงบ่ายๆนะ แต่ไม่ไรครับลองดูซิว่าช่วงบ่ายกับช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยใครจะเห็นเลขอะไรขึ้นบ้างไหม เดี๋ยวผมจะพยายามส่องให้ดูถึงแปดนาทีนะครับดูนกที่ครับ นกขุนทองตัวนี้นะครับมาเกาะอยู่นานมากเลยตรงเดียวเลยจุดเดียวเลยครับ ซูมไม่ได้ละแตกแล้ว นี่ฮะ อ่ะอีกนิดนึงครับ เห็นไหมครับเห็นไหม นกขุนทองกับตัวปู่เลยไปแล้ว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  เอ๊ะจะมาสื่ออะไรหรือเปล่าเนาะนี่นกขุนทองตัวนี้ จะให้เลขอะไรเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปส่องกันหน่อยดิเหยียบอะไรเลขอะไรเอาไว้หรือเปล่า <laughs> ดูตรงที่ นกขุนทองเหยียบไว้ก่อนนะเหยียบปูไว้ก่อนว่า เห็นไว้เลขอะไรไหม ใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ผมยังไม่เห็นอะไรตอนนี้ เพราะแดดยังแยงตาอยู่เลย พาส่องให้ดูนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ วันนี้เราอยู่ที่พญาเขกหิรัญนาคราช มาส่องเลขตำราวให้ เอฟ ซี ในงวดวันที่ เก้านะ ศุกร์ที่เก้า มกราคม หกเก้านะครับ วันนี้ก็มีนกขุนทองตัวหนึ่งมาเกาะที่ปู่นะ ก็นานเหมือนกันนะ ก็นานเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะผ่านกล้องมองผ่านกล้องเราจะ เห็นเลขให้ เอฟ ซี เจ็ด มาแล้วครับผมเห็นแล้วนะ เจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ห้าอ่าผมเห็นให้ละ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้า เอาผมเห็นให้ละผมเห็นให้ละเดี๋ยวผมจะ อ่าถ่ายภาพนิ่งลงให้ดูก่อน เดี๋ยวผมเห็นแล้วครับ เจ็ด ห้า เอเจ็ดแปดห้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ศูนย์แปด นะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ใต้คางใกล้ๆปากปูนะ ผมเห็นแล้วครับเจ็ดแปดห้าศูนย์ ไม่งั้นก็เป็น เจ็ดห้า ห้าศูนย์นะ เจ็ด แปดห้าศูนย์แล้วกันอ่ะเจ็ดแปดห้าเจ็ด แต่ชัดที่สุดที่คือเจ็ดแปดห้าศูนย์ เจ็ดแปดห้าศูนย์นะครับตามราวเดี๋ยวผมจะวงให้เดี๋ยว ผมจะผมจะชี้ให้ดู ตอนนี้แสงมันส่องครับทำอะไรไม่ได้เลย ใต้ เนี่ยบริเวณใต้ๆเนี่ยครับ มองไม่เห็นเลยมืดเลยครับเนี่ย ไม่โฟกัสเลย เออนะยากเลยครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ลูกศรชี้ให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะใช้ลูกศรชี้ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าที่ที่ผมเห็นตำราวในงวดวันที่ เก้าศุกร์ที่เก้านี้นะครับผมเห็นเป็นเจ็ด ห้าห้าศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์สี่ตัวเลยครับเรียงกันอยู่เลย เจ็ดแปดห้าศูนย์ เจ็ดห้าห้าศูนย์ งั้นก็เจ็ดแปดแปดศูนย์นี่แหละครับเลขห้าเลขแปดใกล้กันมากเหมือนกันเลย ตำราวนะครับตำราว เดี๋ยวผมจะเอาไลฟ์สดมาให้ดูแป๊บหนึ่ง เจ็ดแปดแปด เจ็ดแปดแปดศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์เนี่ยครับสี่ตัวเลยเห็นสี่ตัวเลยครับเรียงกันเลย นะเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง โอ้มันตะกี้มีนกขุนทองมาเกาะที่ปลายปู่ด้วย ใจโชคเลยเนาะนกขุนทองนกตีอะไร นกจะตีเป็นเลขอะไรนะ นานๆจะได้เห็นนกมาเกาะทีครับ เจ็ด ห้าแปดศูนย์ โอ้โหทำไมเลขขึ้นเยอะจังอะ แต่ว่าส่วนมากจะมีเห็นเป็นแปดห้าห้าแปดศูนย์เนี่ยครับเจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วกันอ่ะ เอ๊แต่เลขนี้ก็สวยนะ หนึ่งแปดเนี่ย หนึ่งแปดก็สวยนะ อยู่ใกล้กันเลยครับ หนึ่งแปดเจ็ดแปด อ่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ นะแอดมินช่องรัชนีชาแนลให้ แนวทางตำราวในงวดวันที่ เก้าศุกร์ที่เก้านี้นะครับ เจ็ดแปดห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ นะ เจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดนะ เอฟ ซี เด้อครับ มุมนี้มุมเดียวเลย เห็นชัดโอ้เนี่ยถ้าย้ายไม่ได้ครับย้ายแล้วแดดส่องทันทีเลยมัวภาพมัวเลย ภาพวันนี้อาจจะไม่ชัดเพราะผมมาก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงที่จริงต้องมาช่วงบ่ายแต่อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเลขจะขึ้นเหมือนกันไหม นะเอาช่วงวันงวดวันนี้เอาเป็นช่วงเช้าแล้วกันนะ เจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ เป็นแค่แนวทางไลฟ์สดได้ยินไหมเนาะครับ เดี๋ยวไปดูทางไลฟ์สดต่อกันว่าจะใช่ไหม อ่ะมาดูมุมนี้ครับ มุมนี้ไม่เห็นเลยครับ นะมุมนี้หายครับ มุมนี้ก็จะเป็นลางๆเจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้านะ อยู่ใต้อยู่ใต้คางปู่จะเห็นเป็นเลขลางๆอยู่ตรงริมฝีปากปู่นะทางไลฟ์สดนะครับ เจ็ดแปดแปดศูนย์หรือว่าเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์ประมาณนี้นะครับบดแล้วแดดบดแล้วแดดบดแล้ว แดดอ่อนขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นทันทีนะครับใต้คางปู่แล้วก็จะมีหนึ่งแปดชัดมากครับ หนึ่งแปด เดี๋ยวผมจะวงให้ดูสำหรับภาพนิ่งนะ ผมให้ เอฟ ซี ได้แล้วนะมีแนวทางให้ เอฟ ซี แล้ว ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับช่องรัชนีชาแนล นะใน ตำราวันที่ เก้าศุกร์ที่เก้ามกรานี้เลยครับเด้อเดี๋ยวผมจะวงให้ดูภาพนิ่งนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่างนี้นะครับถ้าเห็นแล้วก็จะบอกทันทีนะครับ กลัวจะอ่า ถ้าเพ่งนานๆถ้าเห็นแวบแรกงวดที่แล้วผมเห็นตอนแรกผมเห็นสามห้าหกแล้วก็สามศูนย์หกนะ ผมก็เลยผมชอบสามศูนย์หกนะจริงๆถ้าผมบอกห้าไปด้วยก็น่าจะเข้าอยู่งวดงวด งวดวันพุธนะเนาะ แหมเสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับตามกันต่อนะกับช่องรัชนีชาแนลนะเราไม่ใช่ เจ้าพ่อหวยนะครับเราไม่ใช่เจ้าพ่อหวย แต่ช่วงไหนที่เราเห็นเลขนะเราก็จะ คอมเมนต์ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าเออเป็นแนวทางนะครับส่วน ที่เรามาถ่ายทุกวันเนี่ยก็เรามาถ่ายคนที่มีโชคกับปู่นะครับ ได้โชคได้อะไรกันมาถ่ายบรรยากาศนะส่วนมากนะครับถ่ายบรรยากาศนะ เราไม่ใช่เจ้าพ่อหวยโดยตรงนะครับ เราเห็นเลขตรงไหนเราก็คอมเมนต์นะแล้วก็บอก เอฟ ซี ไปตามที่เราเห็นตามนั้น นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตำราววันนี้นะครับ เจ็ดแปดห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปด นะจำไว้นะครับเจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันในตำราวศุกร์ที่เก้า มกรานี้กับช่องรัชนีชาแนลสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ